คุณสกุลตลาพรหมสาขาณสกลนคร ขอฟังเสียงนะคะ ท่านได้ให้โอวาทสักเล็กน้อยนะคะ
นามบริษัท JUZMATCH แล้วกันนะคะ เรารู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ว่าวันนี้เราได้มีโอกาสนะคะ ที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการศึกษานะคะ ด้วยการร่วมบริจาคนะแล้วก็ส่งมอบสนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะ รวมถึงอุปกรณ์นะคะที่จำเป็นต่อการศึกษาไม่ว่าจะเป็นทีวีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การกีฬาประเภทอื่น ๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คืออนาคตของประเทศชาตินะคะ แล้วก็การที่เราได้ส่งมอบสนามกีฬาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยมีพื้นที่นะคะในการทำกิจกรรมเนาะแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง